ฮัลโหลสวัสดีฮะคุณขวัญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ขวัญจ๋าขวัญอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ 22ค่ะ
ค่ะ
22วันนี้มีเรื่องอะไรเล่ามา
อาจจะง่วงของหนูมันจะเป็นเกี่ยวกับว่าคือหนูกับแฟนนะคะเรียนอยู่ภาคเหนือ
ค่ะ
แล้วมันจะมีช่วงที่แบบว่าเป็นวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะชอบไปต่างจังหวัด
อืม
อืม
จังหวัดที่ไปบ่อยก็จะเป็นเชียงใหม่ก็คือขับรถไปได้
อืม
อืม
ครับ
เชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองที่ค่อนข้างมีซอยเล็กซอยน้อยค่อนข้างเยอะแล้วมันก็จะไปโผล่ใน Google Map ทุกซอยแล้วเวลาไปเชียงใหม่อะค่ะก็คือจะต้องเปิด Google Map ไม่ใช่แค่เชียงใหม่ก็คือไปทุกที่ที่ไม่เคยไปค่ะต้องเปิด Google Map
อืม
อืม
มันจะชอบพาไปทางที่ไม่เคยไปพา
อ่า
อืม
ไปในเส้นทางที่ไม่ใช่สายทางหลัก
อืม
มันก็จะชอบไปโผล่ซอยแคบๆซอยเล็กๆ
อืม
อ่า
ซอยที่ไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
แล้วบางทีก็พาไปผิดด้วยค่ะคุณ
แล้ว
อืม
ใช่ค่ะบางทีก็พาหลงแล้วไอ้ตอนที่มันหลงนี่แหละมันคือจุดที่ทะเลาะกับแฟนเพราะว่าเราเป็น
อืม
อืม
คนนั่งดู Google Map ให้เขาแล้วเขาเป็นคนขับเพราะ
อืม
อืมอืม
เราไม่รู้ว่าอีก50เมตรของเขาว่าคือเท่าไหน
อืมอืมอืม
หนูไม่รู้ว่าอีกเท่าไหร่ต้องเลี้ยวแต่ใน
ใช่ใช่
Google Map อะคือต้องเลี้ยวแล้วหนูก็จะบอกว่าเลี้ยวข้างหน้านี้เลยเขาก็จะบอกว่ามันควรจะบอกก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย
มันกะยากมันต้องรู้ใจ
อืม มันต้องเขา
อินเทอร์เน็ตแล้วด้วย
ใช่
ดาวน์แล้วอินเทอร์เน็ตถ้าช้าปุ๊บ
มันหลุดเลย
เออ
เออ
มันคลาดเคลื่อนเลยต้องมีประสบการณ์
ใช่ มันจะเคยมีช่วงที่แบบว่า Google Map delay ก็คือรถอะไปแล้วแต่
ใช่
Google Map อะมันยังอยู่ที่เดิมอยู่
ใช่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 
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าเท่าไหนมันถึงจะต้องเลี้ยวอะแล้วแบบซ้ายขวาก็คือมันเยอะมาก
เออ
มันก็จะหลงค่อนข้างบ่อย
เออ
หนูก็เลยพยายามแก้ไขปัญหาตัวเองตรงที่ว่าให้เขาอะลองดู Google Map ด้วยตัวเองไหมเขาก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นคนขับดูไม่ได้ไม่สะดวกไม่ถนัดหนูก็อ้าว
อืม
ก็ในเมื่อหนูดูให้แล้วมันทะเลาะกันอะลองดูเองไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ดู
เออเอออืม
ค่ะ
คำถามวันนี้จึงคือ
คือ
อยากได้ทางออกค่ะ <laughs> ที่ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันอะไร
เออหลายหลายคนเริ่มทยอยแชทส่งเข้ามานะบางคนเจอแฟนด่าบางคนด่าแฟนอะไรเงี้ยโอ้ยอีลุงตุงนางเรื่องในรถอ่ะ
อุ๊ย พี่เผือกมันเคยมีถึงขั้นที่หนูร้องไห้เลยนะ
อุ้ย
แล้วก็แบบไม่อยากไปแล้วอ่ะคือแบบไม่ไปแล้ววันนั้นก็
เหรอ เสียอารมณ์แล้ว
กลายเป็นแบบตึงไปเลยแบบไม่อยากไปแล้ว
เออ นี่แหละมัน
อืม
แฟนอายุเท่าไหร่คะ
22เหมือนกันค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
มันด้วยวัยอ่ะ
อืมอ่ะ
ถามใครก่อนคะ
ถามใครก่อน
เอาพี่ต้นหอมก่อนค่ะ
พี่ต้นหอม
เออคือขวัญต้องเรียนรู้วิธีการดู Google Map ให้เป็น
<laughs>
คือ Google Map เนี่ยมันจะมีข้างบนไอ้เขียวๆอ่ะ
อืม
มันจะบอกว่า700เมตรเลี้ยวซ้ายแล้วเวลาถ้าพี่ให้เลขาเนี่ยบอก Google Map จะต้องบอกเขาดาววิธีการดู
อืม
Google Map นะคะไอ้แถบเขียวๆอ่ะเราจะเลื่อนไปก่อนล่วงหน้าเลยเพื่อให้ดูว่ามันไปเส้นทางไหนบ้าง
ค่ะ
แล้วเราจะมีเขาอยู่ในหัวละสมมติวิ่งนครสวรรค์ต่อกำแพงเพชรอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเราจะมีในหัวคร่าวๆก่อนแล้วพอถึงเวลาวิ่งจริงอ่ะ เลขาก็จะบอก700เมตรเลี้ยวซ้ายคนขับก็จะต้องกะเองด้วย700เมตรแล้วเลขาก็จะเขาดาว500เมตร300เมตร200เมตร100เมตร90เลี้ยวซ้ายคือเขาก็จะได้รู้แล้วว่ามันแค่ไหนนี่คือวิธีการบอก Google Map ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการดู Google Map ต้องเป็นคนขับที่ดูเอง แต่กรณีที่จะให้คนนั่งข้างเนี่ยมาดูให้เนี่ย
ค่ะ
เราต้องวิธีการพูดอะไรกับเขาก็ได้ให้เขาเห็นภาพเดียวกับเรา แล้วคนขับรถอยู่ๆจะแบบว่าเลี้ยวซ้ายเลยไม่ได้ การขับรถเนี่ยเขาจะแพนไปข้างหน้าจุดหมายปลายทางเขาคือที่ไหนอยู่ไหน เช่น ขับเส้นทางตรงเนี่ยขับไปเลย5กิโลเมตรแฟนจะรู้เลยว่าเออขับไปเลยยาวๆยาวๆจนแบบ
ค่ะ
1กิโลเตรียมออกทางออกซ้าย หรือ1กิโล เตรียมลงอุโมงค์เราควรต้องบอกเขาล่วงหน้า แล้วก็เขาดาวให้เขา ถ้าเราจะเป็นคนบอกนะ หรือกรณีที่แบบเฮ้ยมันทะเลาะกันอีกแล้ว โทษ Google Map โยนความผิดไปที่ Google Map เลยว่า เนี่ยตัวเองมันเมื่อกี้มัน shutdown มันแบบมันนิ่งไหม
อ่า
เออ
เมื่อกี้ Google Map มันตาย
อืม โทษมันไปก่อน
โทษมันไปก่อนโยนความผิดให้มันเพราะอย่างน้อยมือถือมันอยู่ในมือเราเราพูดอะไรก็ได้แล้ว
อืม
Google Map มันไม่มีสิทธิ์เถียงเรา
อืม
ตัวเองเมื่อกี้มันดับไปเลย
ค่ะ
เราก็ทำเป็นด่ามือถือว่า มึงเป็นอะไรมากปะเนี่ย
อืม
ฮะ
อืม
มึงอะ
อืม
เออเป็นอะไรมากปะจะตาย
อ๋อนี่คือชิงทะเลาะกับ Google Map ก่อน
ชี้เข้า Google Map ก่อนจริงๆด่าเน็ตมันแหละข้างๆอะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าอ๋อเออ
มึงไหวปะเนี่ย เออ ใครต่อคะ
ค่ะไล่มาต่อเลยก็ได้ค่ะ
พี่
พี่เฟียส
ค่ะ
เฟียส
ครับ
พี่เฟียสค่ะ
อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วอยากจะให้ตกลงกับแฟนก่อนว่า <coughs> ดูศึกษาแผนที่ด้วยกันพร้อมๆกันก่อนจะไปแฟนจะได้เห็นภาพรวมค่ะ
อ
เออื
ม
ทีนี้มันก็จะรู้แล้วว่าเออตรงนี้มันเดินทางไปแล้วมันต้องมีเลี้ยวซ้ายตรงนี้มันจะมีสามแยกนะเขาจะมีภาพอยู่ในหัวละ
ค่ะ
อืม
ประมาณหนึ่งแล้วพอถึงเวลาเราก็ตามนั้นก็บอกไปแต่ว่าอย่างที่พี่หอมแนะนำเมื่อกี้การฝึกอ่าน Google Map ให้เป็นพี่ก็เพิ่งมาฝึกเป็นทีหลังเหมือนกันนะ <laughs> จริงๆคือมันจะมีแถบด้านบนที่มันจะเป็น
<laughs> ใช่
สีเขียวๆอ่ะ
สีเขียวๆที่มันจะแบบเป็นระยะทางที่ไกลกว่าแล้วก็ลองลงมาแล้ว
ข้างล่าง
ลองลงมามันจะบอกว่าอีกคือเป็นระยะที่กระชั้นชิดกว่า
อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือก็ไว้ใจ
อืม
Google Map ทั้งหมดก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นคือแนะนำว่าต้องศึกษาทางก่อนเพราะบางทีพี่เคยไปหลายที่เนี่ย มันพูดในภาพเนี่ยมันให้เลี้ยวซ้ายแต่ไอตัวพูดบอกให้เลี้ยวขวา
อืม
อืมเออไม่
เพราะฉะนั้นก็คือแนะนำว่าให้เปิดเสียงด้วยแฟนจะได้รู้ว่าบางทีถ้าเราไม่ได้พูดหรือเราไม่ได้เตือนอ่ะมันก็มีเสียงไอ้โทรศัพท์คอยช่วยเตือนอยู่
ใช่แล้วมันพูดเป็นภาษาไทยได้ด้วยนี่
อืม เออ
เออ
อืมอืม
ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
โอเค
อ่ะพี่เผือกค่ะ
อ่ะ อยาก แชร์แล้วก็แบ่งปันความรู้สึกเพราะว่า บ้านพี่ก็มีปัญหากับเรื่อง Google Map เหมือนกัน
ค่ะ
ภรรยาพี่เป็นคนที่ไม่เอา Google Map เลยเพราะว่าเขาเคยเจ็บช้ำกับ Google Map แล้วทั้งเรื่องของการ delay เรื่องของไอ้ซอยเลี้ยวข้างหน้าบางทีพออินเทอร์เน็ตบ้านเรามันไม่ได้เสถียรน่ะ
มันไม่เสถียรน่ะเออ
มันจะมีความช้าความอะไรเงี้ยเขาใช้วิธีที่ว่าจะไปไหนถ้าส่ง Google Map ให้เขาไม่เอาเลยเขาจะโทรกลับมาถามว่าอธิบายให้ฟังเดี๋ยวนี้ว่าไปยังไง
อืม
ให้เห็นภาพในหัวเขาเองไม่ตาม Google Map แล้วก็จะทะเลาะกันบ้างเพราะว่าอธิบายเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่องสักทีอะไรเงี้ย <laughs> นั่นก็เป็นนี่แหละ Google Map บางครั้งเทคโนโลยีมันก็จะทำให้เรา <laughs> มีปัญหาแบบนี้เป็นเหตุให้พี่เนี่ยเกิดรายการถ้าโลกนี้ไม่มี GPS ขึ้นมาก็ติดตามชมได้นะที่ช่องของ
อืม
Good Day
แล้วหนูตามดูทุก EP เลย
นั่นแหละนั่นแหละมันทำให้เราย้อนกลับไปวิธีเก่าๆฝากนิดนึงโอเค
อืม รายการอะไรนะคะฟังไม่ทัน
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS
เออต้นหอมต้นหอมไปมาแล้ว
อื
ใช
3 ชั่ว่โมงวนอยู่ตรงนั้นอะ
ม <laughs>
เอ่อเห็นด้วยคืออย่างพี่นี่พี่ก็เป็นคนตัดปัญหาพี่ก็จะไม่ถามเขาไม่ให้เขาดู map ด้วยในเมื่อเขาดูไม่ได้ต้องไปหาจุ๊บจุ๊บติดกระจกครับ
อืม
หรือไอเขาเรียกว่า
ผ้ายางที่มันวางหน้ารถอะมันก็ได้
holder อ่ะโทรที่มันล็อกโทรศัพท์แล้วติดไปกับกระจกบ้างตะแกรงแอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเราไม่ต้องถือเองอะ
อืม
ใช่แต่ว่าเวอร์ชั่นกระจกจะดีที่สุดเพราะว่าก็ไอกระจังแอร์ยังไงเราก็ต้องเหลือบตาลงมามองนะ
อืม
ไม่มันมีวางหน้าคอนโซลที่เป็นผ้ายางเอออะไรเงี้ย
เออเอาที่เรามองตรงไปที่ถนนแล้วเราเห็นพอดีอ่ะ
อืม เออ
อันเนี้ยคือเหตุผลเลยแล้วก็เธอดูเองฉันพาเธอไปไม่ได้จริงๆเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก
เธอต้องฝึกดูเพราะวันไหนเธอไปไหนมาไหนคนเดียวเกิดฉันไม่ว่างขึ้นมาอะไรเงี้ยเธอก็ต้อง
อืมอืมอืม
อืม
เอาตัวรอดให้ได้แล้วเธอก็ไปดีกับ
ใช่
Google Map เอาเหมือนที่ฉันทำอยู่ทุกวันนี้
อืม
เหมือนที่เธอตีกับฉันอยู่ทุกวันนี้อะ
เออ
เออ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ